เปิดประวัติ ‘ไต๋ศรีจันทร์ ตั้งเป็นรางวัลโค่น ‘บัวขาว’ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นกันมาสักพักแล้วสำหรับกรณีที่เจ้าภาพซีเกมส์ 2023 อย่างประเทศกัมพูชา ได้ออกมาประกาศจะเปลี่ยนชื่อกีฬาประเภทมวยไทยเป็นกุนขแมร์ พร้อมกับได้ให้เหตุผลว่ากุนขแมร์เป็นศิลปะประจำชาติของกัมพูชา นอกจากนี้ยังได้ออกมาเคลมว่านักมวยขวัญใจคนไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆเป็นคนไทยเชื้อสายกัมพูชา ซึ่งเวลาต่อมาเจ้าตัวก็รีบออกมายืนยันว่าตัวเองนั้นเป็นคนไทยเชื้อสายกุย ไม่ได้มีเชื้อสายกัมพูชาอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง แต่ถึงเจ้าตัวจะออกมายืนยันหนักแน่น ประเด็นดราม่าดังกล่าวก็ยังคงถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ล่าสุดทาง ‘ไต๋ศรีจันทร์ รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา ได้ออกมาประกาศกลางเฟซบุ๊กตัวเองว่า จัดหาบ้านรถพร้อมเงินช่วยเหลือ 10 ปี หากนักมวยเขมรคนไหนสามารถเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆได้ โดยเจ้าตัวได้แชร์โพสต์ข่าวที่บัวขาวให้สัมภาษณ์ ประเด็นกุนขแมร์ว่า ในฐานะผมเป็นรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยเขมร กัมพูชา ก็มีคนแข็งแกร่ง ถ้านักชกเขมรชนะบัวขาว จะให้บ้านพัก รถ และเงิน 10 ปี นี่คือกำลังใจให้นักชกเขมรสู้เพื่อแผ่นดินเกิดของเรา ฉันรักกัมพูชา 1 กุมภาพันธ์ บัวขาวบัญชาเมฆได้ให้สัมภาษณ์กรณีนี้ว่า มวยไทยก็เป็นของของเราอยู่แล้ว ไม่ใช่ของคนอื่น ผมรักมวยไทยอยู่แล้ว มวยไทยมีความหวังที่จะบรรจุโอลิมปิก เราต้องดูรายละเอียดของสมาคมด้วย ต้องมีหนังสือยืนยันชัดเจน และเราได้รับความร่วมมือจากสหพันธ์มวยโลก ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้โดยเร็ว รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ไปถ่ายทอดวิชาทั่วโลกมาแล้ว ถ้าเกิดเราเก่งอยู่แค่ประเทศเดียว ทุกคนไม่เก่ง เราก็จะไม่ได้รับความร่วมมือ มันถึงจะมาร่วมแข่งขันกันได้ในระดับโลก เดี๋ยวนี้ต่างชาติเก่งกันทุกคนเทียบเท่ากันหมดแล้ว